สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์นะครับ ตอนนี้ผมซื้ออันนี้มานะฮะ ก็เป็นแก้วครับผม แก้วของ Ocean จริงๆที่ซื้อแก้ว Ocean ไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือมันเป็นสินค้าของทาง Sweat16 นะครับ จับมือกับ Ocean นะฮะ ออกมาเป็นแก้วรุ่นพิเศษเลยนะครับผม เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันนะฮะ ก็คือผมซื้อทั้งเซตเนี้ยก็คือครบ 9 ใบนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดซื้อใบเดียวเนี่ยมันจะเป็นการแบบสุ่มไงว่าคุณจะได้อะไรใช่ป่ะ แต่ผมไม่อยากสุ่มไงฮะ คืออยากจะเก็บทุกคนอยู่แล้ว ก็เลยซื้อ 9 ใบเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้ผมจะช็อตมากๆนะฮะ เงินไม่มีแทบจะไม่มีจะกินนะ แต่ผมก็ยังอุตส่าห์ทำเรื่องแบบนี้นะฮะ <laughs> อนาจใจจริงๆ <laughs> นะครับ เขาเรียกว่า สิ่งดีงามของการมีบัตรเครดิตนะครับผม <laughs> เอาเงินอนาคตมาใช้นะฮะ โอ้ย อันนี้คือใบรับประกันนะครับผม คือใบเสร็จนั่นแหละฮะ ใบเสร็จนะ ไม่ใช่ใบรับประกัน ใบเสร็จนะฮะ
ทำไมแก้วนี่มี0% 10 เดือนด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจ่าย อันนี้คือใบเสร็จ เพราะว่าคุณเอ๋บอกว่าให้เก็บใบเสร็จไว้นะ แล้วก็ให้โชว์แก้วเอ๋ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆนะฮะ ผมก็จะรอลุ้นนะครับ ว่าคุณเอ๋จะมีอะไรดีๆนะครับผม นะฮะ จืด เปิดเลยนะครับผม คือที่ซื้อเนี่ยดีใจมากนะ คือไม่คิดไม่ฝันไง เพราะว่าคุณเอ๋เขาจบการศึกษาของจาก Sweat16 เลยใช่ป่ะ แต่ว่าคุณเอ๋เขาก็ยังมีแก้วนะฮะ ให้แฟนคลับได้เก็บสะสมกัน ผมว่าคือสินค้าสุดท้ายของคุณเอ๋เลยนะ ในนาม Sweat16 น่ะ ผมอยากให้ทุกคนได้ซื้อกันนะ เป็นการสะสมแก้วน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ต่อให้คุณเอ๋เขากลับมาเป็น Idol หรือว่า เขาทำอย่างอื่น หรือว่าทำกิจกรรมอื่นเนี่ย เราก็จะไม่มีโอกาสได้สินค้าที่เป็นคุณเอ๋ที่อยู่ในนาม Sweat16 แล้วนะ อันนี้คือ Sweat16 เลยนะครับผม เปิดมาแก้ว Ocean นะครับ มีแผ่นรองอย่างดีนะครับ คือ ก็ป้องกันแตกดีนะ เพราะเขาขายแก้วไง ก็เลยมีเรื่องแบบนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ ความเชี่ยวชาญในการแพ็คนะ อันนี้คือบิลนะครับผม นี่ครบเลยครับ ครบตามรายชื่อเลยนะฮะ นี่มีครบเลยนะฮะ นี่บิลนะครับ เก็บอย่างดี เก็บอย่างดีก่อนนะครับผม มีกันแตก อันนี้มีกล่องด้วยนะครับ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร <laughs> นะครับ ใส่มาให้กล่องเต็มนะครับ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ มองเข้าไป อย่างนี้เลยแพ็คมาอย่างดี แล้วก็มีกล่องเนี่ยเสียบอยู่ตรงนี้ นะครับผม นี่แพ็คดี แพ็คแข็งแรงมากนะครับ ก็มี 9 ใบครบเมมนะครับผม นี่ไม่ต้องสุ่มนะครับ เราเป็นคนจริง นะ ไม่ต้องสุ่มนะครับ ซื้อให้หมดเลยนะฮะ โชว์ความเป็นแฟนคลับ จากใจนะฮะ Sweat16 นะครับ วง Idol ที่ผมชอบที่สุดนะฮะ มาโดยตลอดนะฮะ นี่ครับ9ใบ นี่9ใบเลยนะครับผมให้ดูกัน นะฮะเคยคิดไหมเปิดมาแล้วมีซ้ำอะไรเงี้ยพอดีไม่ได้ครบทุกเมม <laughs> อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อันนี้ก็ไม่ต้องสุ่มแล้วนะคือได้ครบทุกเมมจริงๆนะครับ9ใบตามนี้เลยเดี๋ยวจะแกะทีละใบกันนะฮะ เดี๋ยวแกะทีละใบกัน แล้วจะหยิบขึ้นมาให้ดูทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยทยอยแกะทีละใบนะเริ่มจากใบแรกเลยแล้วกันนะครับผมนี่ใบนี้เลยนะฮะคือแพ็คดีมาก แพ็คดีไปไหม <laughs> แน่นหนามากๆนะครับผม เชิบเชิบ วันนี้อากาศดีนะฮะอากาศดีมากๆนะครับเมฆสวย
ดีมากเลยเนี่ยเหงื่อเริ่มไหลในตัวเสื้อแล้วเนี่ย
ฟ้าใส <laughs>
ดีมาก
ใช่ร้อนอากาศร้อนแต่ว่าก็ถือว่าสดชื่น
ร้อนเหรอ พัดลมตั้งจ่ออยู่คนเดียวแล้วบ่นร้อน
ใช่ นะฮะ
กล้ามากนะ
จริงๆพี่จ๋าว่าให้โดนเองด้วยเนี่ย
โอ้โหจะเอาอะไรไปโดน
นี่เปิดมานะฮะ โอ้กล่องดูดีนะฮะกล่องดูดีเลยนะครับผมนี่เป็นกล่องอย่างนี้ นะครับเขียนว่า Sweat16 เลยโลโก้ Sweat16 เลยเป็นโลโก้ใหม่ด้วยนะสังเกตไหมไม่มีอัศเจรีละไม่มีเข้าไปตกใจละ
อะไรนะ damage
นาเบด Double Ten ครับผม Limited Edition โอ้มันต้องมีเลยนะฮะนี่ สุดยอดนะครับเปิดมาลุ้นกันว่าเป็นใครกล่องแรกทำไมต้องลุ้นจริงๆเราได้ครบทุกเมมอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็จะลุ้นนะฮะว่ากล่องแรกได้ใคร
บอยโกศิยพงศ์
ไม่ใช่แล้วเอามาทำไม พี่วิมแล้วกันพี่วิม <laughs> โอ้ยข้างในนะฮะกล่องใหญ่เหมือนกันไอ้ขวดแก้วใหญ่เหมือนกันนะแก้วใบใหญ่ โอ้ พาด้าครับ นี่แก้วของด้านะครับแก้วของพาด้าของเรานะครับ นี่สาวน้อยผู้อ่อนโยนของผมนะฮะน่ารักมากนะครับผม น่ารักมากๆนะฮะ Mystical Ocean คือสกรีนดีมากนะคือไม่ใช่สกรีนดิคือตรงนี้มันมีการเป็นผิวทรายนะเป็นผิวทรายแล้วก็มีการสกรีนขึ้นมาเป็นลายรูปการ์ตูนพาด้านะต้องบอกว่าวาดน่ารักมากวาดสวยมากๆแก้วสวยมากเลยอะนะฮะเขียนว่า PADA Sweat16 นะครับแล้วก็เป็นรูปพาด้า สวยมากเหมือนตัวจริงเลยนะครับผมดู สวยมากๆน่ารักอ่ะ เนี่ยเริ่มเสียวว่ามันจะร่วงแล้วเพราะว่า
โอ้กูว่านะเอาใส่กล่องเหมือนเดิมแล้วก็ยัดใส่กล่องดีกว่าเพราะว่าพื้นมันค่อนข้างเอียง
เห็นอย่างเงี้ยมันไม่สมมาตร อยากอวดจริงๆอยากจะอวดนะเดี๋ยวผมวางไว้วางกับพื้นก่อนดีกว่า
เดี๋ยวมันแตก
นะฮะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาเรียงทีเดียวแล้วเราก็ประคองไว้ดีๆ นะฮะเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นนะจริงๆแล้วมันเป็น หน้าบ้านผมมันเทระนาดลงมากอ่ะมันเทลงมามากๆนะครับผม ต่อไปนะครับ นะครับต่อไปนะฮะ โอ้โห แน่นมากนะฮะมั่นใจได้ว่าแตกยากแน่นอนนะครับผมเพราะว่าโอ้โห
แล้วเราจะมาลอง challenge โยนลงพื้นกัน
อย่าเลยนะฮะอย่าเลยนะครับอย่า drop test นะฮะ คือเราจะได้พลาสติกตัวเนี้ยไปบีบเล่นกัน นะฮะระหว่างนั่งดูซีรีส์ เพลินๆนะครับผม นะฮะกล่องที่2ได้ใครดูกันนะครับ โอ้แต่กล่องนั้นน่าเก็บสะสมแล้วนะกล่องสวยดี จึ๊บ ใคร ชวิง เผ่าพร้าวครับผม ได้กล่องเผาได้แก้วเผ่าพร้าว น่ารักมากนะครับเห็นไหมเผ่าพร้าวสวยนะเผ่าพร้าวน่ารักมากผมว่าเหมือนกับคนวาดลำเอียงเล็กๆนะผมว่าวาดเผ่าพร้าวน่ารักเป็นพิเศษเลยดูมี detail อ่ะเหมือนเขาวาดแล้วมี detail อ่ะ <laughs> น้องพาวนะครับผม Sweat16 นะน่ารักมากนะฮะ สวยสวยเลยนะครับผม พาวครับแล้วก็ต่อไป นะฮะ โหแพ็คดีทุกแก้วทุกใบนะฮะ สุดยอดมืออาชีพในการขายแก้วนะฮะ นี่หมู่บ้านผมได้ชื่อนะว่ามีแต่เสียงนกร้องวันๆไม่ค่อยได้ยินเสียงคน นี่เท่มากนะฮะ
ก็วันนี้ก็คงมีเราที่มานั่งแหกปากหน้าบ้าน
ใช่ครับเป็นเพื่อนนกนะฮะ นี่ นะครับ หน้าบ้านบรรยากาศดีนะบ้านผมเนี่ยดูดีดูดี นะฮะเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้
รองเท้าไง
<laughs> น่าเกลียดจริงๆอีกใบ รูปใครรูปใครจึ๊ดว้าคุณเพชรครับผมแม่หญิงพรรษาของเรานะครับสวยมาก คุณเพชรสวยมากๆนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะคุณเพชร Sweat16 น่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห สวยมากๆนะครับคุณเพชร นะครับ ต่อไปนะ
จริงๆไม่ตื่นเต้นรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เอาหน้าซื้อมาสัก20แก้วแล้วแบบสุ่ม
มันจะสุ่มอีกเหรอ
ไม่ตื่นเต้น
<laughs> อุตส่าห์ซื้อให้ครบแล้ว
ไม่ตื่นเต้น
อ๋อเหรออยากตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
อยากตื่นเต้นต้องสั่งทีละใบให้มาส่ง สั่งทีละใบให้มาส่งเสร็จแล้วก็
มันไม่ใช่ตื่นเต้นนะมันเสียค่าส่งโง่
<laughs> เสร็จแล้วส่ง9รอบ
แล้วมันเสียค่าส่งโง่ไม่เอา
<laughs> แล้วก็ลุ้นว่าจะได้ใคร
จริงๆแค่ไอเดียเมื่อกี้ก็ดูโง่แล้ว
แล้วแถมนะ ซื้อครบ9ใบนะยังได้ไม่ครบเมมเลย
หาแลกเอาที่หลัง
<laughs> โอ้เพื่อต้องการความตื่นเต้น
แล้วก็ตื่นเต้น
แล้วสุดท้ายจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการครบ
งั้นเราก็ซื้อชุดแบบเซตมาก่อนเซตหนึ่งก็ซื้อเพิ่มเป็น
แล้วจะสุ่มอีก
สุ่มอีก20 ใบ
20ใบ รวมอย่างไหนเนี่ย
ไม่ใช่เงิน เราแบบเครดิต
นี่ไม่ใช่แล้วต้องจ่าย เปิดนะจึ๊บ ใครคนนี้ใครอุ้ย โอ้ คุณหมูฮะMAHNMOOKนะครับนี่คุณหมูMAHNMOOK น่ารักมาก
ทำไม แล้วMAHNMOOKต่างกับอะไรชื่ออะไรนะเผาพร้าวตรงไหนอ่ะ
หาตรงไหนทรงผมไง
น่า เหมือนน่าจะคล้ายๆกันนะ
<laughs> สวยมากนะฮะชุดก็สวยมากเลยนะครับนี่MAHNMOOKนะฮะดูอลังการมากนะครับผม นี่ สวยเลยสวยเลยนะฮะสวยเลยนะครับผม สวยเลยนะครับ ใครอยากได้MAHNMOOKติดต่อผมนะขาย 3,000 ล้อเล่นล้อเล่น <laughs>
อ๋อเดี๋ยวนี้
เก็บให้หมด
ผันตัวพ่อค้าแล้ว
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเด็ดขาด
แล้วบอก3,000เขาไม่ซื้อเซตเองวะ
เขาไม่ซื้อหรอก เขาสุ่มเองดีกว่า
ไม่เขาไม่ซื้อเป็นเซตแบบแต่แรก
เออชิ้นซื้อตอนแรกเพื่ออีก500ได้ครบแล้ว
เพื่ออะไร
นี่นะฮะมาดูกันนะครับ ผมอะรักทุกคนเลยนะในวง Sweat16 น่ะเป็นวง Idol แห่งความฝันมากๆตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้จริงๆก็เสียใจที่น้องๆแกลกกันไปหลายคนนะแต่ว่าถ้าถามผมก็ เขาเติบโตขึ้น นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าผมไม่เคยลืมทุกๆคนเลยนะยังตามเชียร์เสมอ รักเสมอนะฮะ ชอบมากๆ นะครับ อีกใบเปิดมาได้ใคร พี่รู้สึกนะพอแกะไปแกะมาเนี่ยขยะเริ่มเยอะแล้ว <laughs> มาดูกันจืด
อ๋อคุณพิมพ์นี่เอง
คุณพิมพ์นะครับผมขวัญใจ
นี่เป็นไง ยังไม่ทันเห็นเลยก็รู้ว่าใคร
น้องชายผมนะครับ
เพราะโอกาสมันก็เหลือแค่ 1 ใน
นะฮะ
4 นะ
เนี่ยฮะที่คุณพิมพ์นะครับพอดีผมเคยบอกคุณพิมพ์ว่าเนี่ยน้องชายผมชอบนะครับแต่ว่าน้องชายผมไม่เคยไปเลยฮะ
เคย
นะฮะเคยไป
ที่ IAM Park ว่ะ
ใช่นานมาก
ที่ตอนนั้นเองบอกว่าคนที่ชื่อMAHNMOOKอะสวยที่สุดบนเวที เราก็มองคนนั้นแน่เลย
ไม่พี่ไม่บอกว่าสวยสุดพี่บอกว่าดังที่สุดตอนนั้นน่ะ
เออ เราก็นึกว่าคนนี้แน่เลยม่านมุก
แต่ว่าน้องชายผมบอกว่าแอนนี่
อ๋อไม่ใช่พิมพ์
อ๋อเหรออ้าวไม่พี่จำได้พี่บอกว่าแอนนี่
ไม่ตอนแรกอ่ะเองบอกว่ายังยืนคู่กันอ่ะบอกคนที่สวยกว่าอีกคนหนึ่งกูนึกว่าแอนนี่
อ่า อ่า อ่า
คือม่านมุกอ่ะ กู
นะครับ
ไม่ได้มอง
แต่นี่คือคุณพิมพ์นะอันนี้คือน้องชายผมชอบแต่ว่า
คุณพิมพ์สวยมากนะ
น้องชายผมไม่เคยเข้าไปจับมือหรือว่าไปถ่ายรูปเลยนะ นะฮะคุณไม่ลงทุนนะครับ
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไง
นะฮะคุณไม่ลงทุนจริงๆน้องผมไม่มีตังค์อ่ะพูดง่ายๆมีนะฮะ
มี ไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าเพียบเลยเหรอ
นี่คุณพิมพ์นะไร้สาระจริงๆเองนี่ <laughs> ต้องไปหาคุณพิมพ์นะพูดขนาดนี้แล้วรอบหน้าต้องไปหาคุณพิมพ์นะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบคนเยอะ
<laughs> นะฮะนี่คุณพิมพ์น่ารักมากเลยนะฮะสวยมากๆคือต้องบอกว่าคนเขียนเขาดึง character แต่ละคนดีมากนะคือน่ารักทุกคนเลยอะ วาดได้เหมือนตัวจริงมากๆแต่ละคนเนี่ยดูดีมากๆนะฮะ
ๆใช่คล้ายๆกันทุกคนเลย เหมือนเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวเตะให้คนเขียนเริ่มกำหมัดแล้ว <laughs> แต่ว่าเขาวาดจริงๆจริงๆนะคือดึง character มาได้ดีมากทุกคนเลย นะครับ
เหมือนเป็นพี่น้องกันคลานตามกันมา
สวยมากๆนะฮะ สวยมากๆ โอ้โหแพ็คดีไปไหม <laughs> นะครับผมเก็บไว้เลยนะฮะไว้เผื่อ ไว้แพ็คของขายในอนาคตนะครับ โอ้ กล่องยังน่าเก็บเลยอะดูดีมากอะ
ทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบเอารูปถ่ายมาทำเป็น 2D อ่ะ
อย่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าดูมีอะไรมากกว่า
ไม่มันจะดูมีตรงที่มีชื่อเฉยๆนี่เจ้าชายประเทศไหนเนี่ย
ว้า ว้า หล่อไหมหล่อเลยนะคะ
เสียใจมากเลยคนเนี้ย
นี่ซอนย่านะครับผม
จากนักอนุรักษ์กูกลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้ว
เขียนว่า ซอนย่านะฮะ SONJA Sweat16 นะครับผม น่ารักมากคือมองจากด้านบนตรงนี้นึกว่าเขาพิมพ์ชื่อผิดไงเขียนว่าโซเนียไม่ใช่ซอนย่านะ
จริงๆเธอเป็นนักอนุรักษ์นะครับแต่ว่า
สวยมากนะฮะ
ตอนนี้เธอเป็นเจ้าชายไปแล้ว
ไม่เธอไม่เป็นนางคนรักอะฮะเธอแค่เรื่องโฆษณา <laughs> ครับผม
ยูนีฟไง
น่ารักน่ารักมากนะฮะเธอจริงๆผมจะบอกเลยว่า Sonya เนี่ยเป็นคนที่ผมชอบมากนะเธอคือเธอมีหลายมุมมองไงทางด้านแมนๆเท่ๆแล้วก็ด้านที่อ่อนหวานน่ารักนะครับสามารถพับดอกบัวได้ด้วยนะครับสามารถเย็บปักถักร้อยได้เก่งมากทำคุกกี้ได้อย่างเงี้ย
นี่ก็พับได้โดราม่าสั่งให้ทำแต่เด็กเลย
น่ารักมากนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับผม
อ่อนหวานน่ารักสิ่งเงี้ยเราอะ
สวยมากนะครับ โอเคเหลือ3ใบ นะฮะ
เฮ้ยมันเหลือเยอะจังวะ
คือยังไม่เจอเปิดมายังไม่เจอคุณเอ๋เลยนะครับ
หรือไม่มี
คามิผมนะ ผมบอกคุณเอ๋ว่าเป็นคามิโอชิผมสัญญาเลยว่าผมก็ไม่เปลี่ยนใจนะจะเป็นคามิตลอดกาลนะครับผม คุณเอ๋บอกว่าคุณเอ๋จะเลิกเป็น Idol แล้วผมจะเปลี่ยนคามิไหมมันเปลี่ยนไม่ได้ไงเหมือนที่มิวสิก <laughs> อีกวงหนึ่งบอกไว้ <laughs> นะครับมิวสิกบอกว่า คามิมีได้คนเดียวเวลาเห็นคนบอกมีคามิคนมีคามิเนี่ยมันดูขัดใจมาก
ใช่มิวสิกที่จะดองเหล้าบวยเปล่า
ใช่คนนั้นแหละ
อืม
<laughs> เนี่ยแหละฮะ จืดนะครับมาดูกัน
น่ารักนะ
จะได้ใคร จะได้ใครนะครับผม เปิดมา ชิงคุณเอ๋แล้วยังไงพูดถึงคุณเอ๋คุณเอ๋ก็มานะฮะเนี่ยเขาได้ยินเสียงความรักของผมนะครับ กู่ร้องนะฮะเสียงความรักของผมกู่ร้องผมว่าคุณเอ๋วาดสวยมากดูเท่ๆดูน่ารักมากเลยเห็นปะ ดูเจ๋งมากๆเลยนะฮะนี่คุณเอ๋นะสวยมากๆนะครับผม ดูดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห แต่เสียวเหมือนกันนะคือใช้งานบ่อยๆถ้าเราใช้งานบ่อยๆเราล้างแก้วอ่ะ
ไม่หลุด
จะหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดนะ
สกรีนนี้ไม่หลุด
ไม่หลุดนะ
เดี๋ยวใช้ไฟคำหม้อล้างให้
เดี๋ยวเหอะ ก็ห่วงมากก็คงไม่เอาไปใช้อะฮะ
คงไม่ใช้หรอก
คือไม่มีทางไปกินอะไรอะผมคงว่าผมไม่กินอะไรผมก็คงเก็บไว้ดีๆอะครับคงไว้ดูนะฮะ
คงนอนกล่องฮะ
ไว้ชื่นชม
คงนอนกล่อง
คนฮ่องกง
นอนกล่องไปยาวๆเลย
นะถ้าผมมีตู้โชว์เมื่อไหร่ผมก็จะเอาไปวางเท่ๆนะฮะ
งั้นคงนอนกล่องยาวกว่าที่คิดเลย
คุณเอ๋นะฮะดีมาก perfect อีกาโมคานานะครับผม ส่วนนี้
ดูเล่นมุกยูทูบเบอร์ซะด้วย
ใช่เหลือ2อันแล้วนะครับผม โอ้ คือผมก็ดูรายการพี่เขานะผมก็งงว่าอีกาโมคาน่ายังไง ไม่เห็นมีเลย
อีกาอีกาเหมาะขนาด
คือ มันไม่มีอะไรน่ากินสักอย่าง
มันเป็นอาหารพื้นบ้าน
มีแต่อาหารน่ากลัว
ไม่เข้าใจเดี๋ยวไม่เคยกินอ่ะเดี๋ยวนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
โอ้แม่ อย่ากินเลย
ของไม่อยากมาหากินยากเกินไป
ใช่ครับอย่ากินดีกว่าครับ
หากินยากไม่พอทำใจกินยากด้วย
โอเคต่อไปอีก2กล่องสุดท้ายนะ มาดูกัน เป็นไงเขาเรียกคนซื้ออย่างคนจริง คนจริงก็ซื้อกันอย่างนี้ นะ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยชอบน้องชอบน้อง
เขาซื้อ20 ใบมาสุ่มเผื่อได้แบบความมีตัวเองซ้ำเยอะๆคือเก็บแบบเมนเลย
ซื้อมาลุ้น อ๋อเหรอ ซ้ำ โอ้นะฮะ นี่คือคนจริงกว่านั้นอีก นะ คือไม่สั่งเป็นชุดด้วย สั่งแบบแยกแยกใบ
ใช่เพราะว่าอยากจะได้แบบคนเดินซ้ำๆที่เป็นคามีเราไง
ว้า นะฮะ ได้แอนของผมครับ น่ารักมาก แอนน่ารักมาก เฮ้ย
พี่น้อง
ผมลิขิตป่ะ ผมลิขิตป่ะ
ทำไมอีกอะ
ได้แอน
น้องชาย
แล้วยังเปิดไม่เจอเฟรม สุดท้ายคือเฟรม
แล้วคนที่ไง
เขาคู่กัน นี่ คนก็คู่กันนะฮะ น่าเป็นการเปิดแก้วแบบแฟนกันแฟนกันอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ ไอ เรือบ้าบอนั่นนี่
นี่เรือใช่นะครับน่ารักมากนะครับ
วงนี้ก็เป็นด้วยเหรอ โอ้
นี่แอน
แค่วงนู้นก็ปวดหัวชิบหายแล้ว
เฮ้ยวาดแอนได้น่ารักมากดูดิ หน้าตาดู แก่นแก้วเซียวๆหน่อยน่ารักอ่ะ
เหมือนคนเมื่อกี้
ไม่เหมือน
ลองมาหยิบไปดู
มีหัวใจที่แก้มด้วยนะฮะ
เอามาเทียบดู
โอ้ยน่ารักมากเลย แอนนี่เป็นคนที่ผมชอบมากเลยนะ ตอนแรกอะผมไม่ได้ชอบแอนเลยนะ เพราะว่าผมไม่ชอบผู้หญิงเซ็กซี่ แต่ว่า เวลาผ่านไปอะยิ่งติดตามยิ่งรู้สึกแอนเป็นคนตลกอะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรก็สวยไปหมดเลยอะเหมือนกับมีเทพธิดาแห่งความงามสถิตอยู่อะทำอะไรก็ดีไปหมด ดูดีไปหมด สวยไปหมดนะฮะ แอนนี่ดูสุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ ถ้าคุณได้ติดตามจะไม่ผิดหวังนะฮะ ท่านกัปตันแอนของเรานะครับผม บอกเลยว่าคือเธอคือกัปตันวง Idol ที่สวยที่สุดในโลกครับผม เอางี้เลย นะฮะ อวยขนาดนี้ นะฮะ น้องชายผมทำหน้าปุเลียนปุเลียน <laughs> จริงๆนะฮะ สวยสุดนะครับผม ดูดีมาก อ่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเฟรมแน่นอนนะครับ มันเป็นพรหมลิขิตจริงๆนะฮะ เป็นพรหมลิขิตจริงๆนะครับ โอ้โห ขนาดผมแกะกล่องยังเจอคู่ชิปเลยคิดดูดิ สุดยอด
คู่ชิปนี่ไงเดลไง
ชิปกับเดล ใช่ มาแล้วนะฮะ เปิดดู สุดท้ายแล้วนะครับ แน่นอนว่าเป็นเฟรม ถ้าไม่ใช่ล่ะ
ก็ แม่งของแร
<laughs> แล
คือกล่องแร
บริษัทเขาแล
กล่องแร
ส่งมาผิด อะไรอย่างนี้นะฮะ
แลดูจะโมโห
ใช่ไหม ใช่ นี
ไม่ใช่ได้ยังไงล่ะ
่ เฟรมนะครับผม เป็นเฟรมนะครับ น่ารักมากนะฮะ สวยมากๆนะครับผม โห เป็นไงล่ะ สาวผมทองนะฮะ รอบนี้เป็นสาวผมทอง น่ารักมาก
ขาวชัดๆทองยังไง
นะฮะน่ารักมากๆ ใน MV ไง
ขาวจั๊ว
น่ารักมากๆนะครับ สวยอะ สวยมากๆเลย โห ไม่แต่ เขาวาดดีมากเลยนะ วาดสวยมากๆ เดี๋ยววางเรียงเลยดีกว่านะฮะ มาวางคู่กันก่อน เป็นคู่ชิปนะฮะนี่
เอาคัตเตอร์ลงไปก่อนปะ
สวยงามไหม สวยงามไหม นะครับผม สวยมากๆนะครับ เริ่มเสียวจริงๆ <laughs> คุณเอ๋นะฮะ เสียวจริงๆ ซอนย่านะครับผม นะฮะ คุณพิมพ์นะครับผม พาด้านะครับผม โอเค <laughs> เดี๋ยว มันต้องมีซ้อนไหลกันหน่อยละมาซ้อนไหลกันหน่อยละ ยังไงดี นะฮะเผาพร้าวครับผม เยอะมาก คุณเพชรนะครับ แล้วสุดท้าย คุณหมูนะฮะ นี่ นะครับ คุณหมูนะฮะ อยู่นี่ นะครับ ดูดี
S
ดูดีมาก เดี๋ยวเอาเผาๆไว้ข้างหน้าดีกว่า เพราะเผาๆนี้เป็น center นะครับผม นี่เป็น center ของเพลง Damage Number 10 นะฮะ เฮ้ย มันเลื่อนได้ด้วยอ่ะจ๊อบ
เอออย่าคิดมากมันไม่ตกลงมาหรอก ถ้าตกลงมาก็
นะฮะ น่ากลัว
เราจะได้รู้กันมันทนจริงเปล่า
เฮ้ย มันเลื่อนจริงๆ นี่ครับผม ครบนะฮะ อ้าว ลองไล่ นะฮะ ไล่
โอเค เริ่มจากเพชรนะครับ
ครับผม
คุณพาด้านะครับ
ใช่ พาด้า
คุณเอนะครับ
คุณเอนะฮะ
คุณเฟรมนะครับ
คุณเฟรมนะครับ
คุณแอนนะครับ
แอนนะฮะ
คุณซอนจา
ให้แอนเฮชั่น ดูเผาๆไปด้วย
ซอนย่าครับผม
ครับ
คุณพีมครับ
คุณพิมพ์
ม่านมุกนะครับ
MAHNMOOK นะฮะ เผาพร้าวนะคะ
เผ่าพร้าวนะครับ
ครับผม ครบ
รวมเป็น
ทุกใบ นะครับ
นี่ครับผมขบวนการจูเรนเจอร์
ครับผม ก็สวยงามนะครับ แก้วก็ทำออกมาดี นะฮะทำออกมาดีทีเดียวนะฮะ น่าสนใจ คือแก้วหนานะครับ แก้วหนาแล้วก็ใบใหญ่ นะครับ แก้วใบใหญ่มาก จะไปใส่สมูทตี้หรือว่าไปใส่น้ำผลไม้หรืออะไรเนี่ย
เนี่ย
เหมาะหมดเลยนะ ใส่น้ำอัดลมก็ได้นะครับ
ก้นแก้วก็หนานะครับ
สวยงามมาก ใช่ครับผม แต่ตกแตกนะฮะ ต้องระวังนิดนึง
ดูจากขนาดแล้วคิดดีไม่ได้เลยครับ
ทำไมครับ
น่าใส่น้ำสีอำพัน
จะกินเบียร์ก็ได้ จริงๆไปใส่เบียร์ก็ได้อะ
เอ้านี่เราพูดออกอย่างนี้เลยเหรอ ขนาดเดี๋ยวนี้เขายังไม่พูดกันตรงๆเลยโฆษณา
ใช่ ก็สวยงามมาก นะฮะ สวยงามมากๆ คือน่าสะสมบอกเลยว่ามันคือสินค้าที่น่าสะสมมากๆนะครับ และการจับมือกับ Ocean เนี่ย ผมว่ามันดีอ่ะ คือแบรนด์เขาใหญ่ แล้วก็ดูเป็นงานคุณภาพ งานคุณภาพมากบอกเลยว่า ควรซื้อให้ครบ 9 ใบนะฮะ ไม่ต้องคิดมากสะสมได้ หมดนี่ 3,500 ไม่แพงนะ ปกติเนี่ยแก้วของ Ocean ใบหนึ่งก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ 200 กว่าบาท 300 กว่าบาทอยู่แล้วนะฮะ การที่เพิ่มตังค์นิดเดียวเนี่ย แล้วก็จะได้เป็นสินค้าของทาง Sweat16 เนี่ย ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ มันมีค่าเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะ คุ้มจริงๆนะฮะ นี่สุดยอด ที่สำคัญนะฮะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าน้องเฟรมเคยเป็นเซลล์ของทาง Ocean ด้วยนะ นะฮะ เหมือน reunion <laughs> เกี่ยวไหม น้อง reunion นะครับผม เจ๋งมากๆนะฮะ น้องเฟรมเนี่ยนะครับผม น่ารักจริงๆนะฮะ ถ้าผมรู้ซะหน่อยนะฮะว่าเคยเป็นเซลล์ Ocean ผมจะไปกวาดแก้วนะฮะในช่วงนั้น <laughs> นะครับ ซื้อแน่นอนนะฮะ เพื่อ ซื้อสินค้าอุดหนุนเฟรมนะฮะ โอเค ก็เท่านี้นะฮะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเสียวมันจะตกไปแตกนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม